หลวงพ่อแป้นวัดเสาธงใหม่ พระคณาจารย์เมืองกรุงเก่า เป็นพระคณาจารย์อีกรูปหนึ่งของเมืองกรุงเก่า ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านไสยเวท ในระดับแนวหน้าไม่เป็นสองรองใคร แต่กลับไม่ค่อยมีผู้ใดนำประวัติของท่านนำมาเสนอกันเลย ทางรายการก็ขอหยิบยกเรื่องราวของท่านมาเล่าสู่กันฟังในช่องรายการสามแพร่ง เพื่อเผยแพร่เกจิอาจารย์ที่น่าเคารพเลื่อมใสอีกรูปหนึ่ง พระคณาจารย์ท่านนั้นก็คือหลวงพ่อแป้น วัดเสาธงใหม่ จนพุทธศาสนิกชนที่เคารพศรัทธาเลื่อมใสในตัวหลวงพ่อแป้น กล่าวแบบน้อยใจว่า ท่านเป็นพระคณาจารย์เมืองกรุงเก่าที่ถูกลืม หลวงพ่อแป้น ท่านเป็นพระคณาจารย์ที่เชี่ยวชาญไสยเวทในระดับแนวหน้าไม่เป็นสองรองใครนั้น ไม่ได้กล่าวขึ้นอย่างเลื่อนลอย สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ ท่านเป็นอาจารย์ของพระคณาจารย์ชื่อดังระดับประเทศถึงสามรูป และฆราวาสชื่อดังอีกหนึ่งท่าน อันได้แก่ หลวงพ่อสวงวัดชีปะขาว ตำบลพระงาม อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี สอง หลวงพ่อมากวัดตโนด ตำบลนางร้า อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาม หลวงพ่ออุบวัดเทพอุปการาม ตำบลตานิม อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และสี่ อาจารย์ลอยโพเงิน ฆราวาสชื่อดัง ผู้มีความชำนาญทางด้านการสร้างหุ่นพยนต์ จนเลื่องลือไปทั่วทุกวงการ โดยท่านได้อาศัยอยู่ที่แพริมแม่น้ำป่าสัก หน้าวัดเสาธงใหม่ พระคณาจารย์และฆราวาสตามที่กล่าวนามมานี้ ล้วนเป็นผู้ที่เก่งกล้าทางด้านคาถาอาคมในระดับตำนาน และได้สร้างวัตถุมงคลในรูปแบบต่างๆที่มีประสบการณ์มากมายเหลือขนานับ มีการเช่าหากันค่อนข้างสูง จนเป็นที่ต้องการในวงการพระเครื่องทั่วไป แล้วหลวงพ่อแป้นผู้เป็นอาจารย์ล่ะ จะเก่งกล้าขนาดไหน ท่านผู้ฟังก็ลองพิจารณาไตร่ตรองดูก็แล้วกัน จากเหตุผลดังกล่าว จึงเป็นการสมควรแล้วที่หลวงพ่อแป้นจะได้รับการยกย่องให้เป็นอาจารย์แห่งอาจารย์ สำหรับประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อแป้นนั้น ท่านมีนามเดิมว่าแป้นศรีภา ชาตะปีมะแม พศสองพันสี่ร้อยสอง เป็นชาวตำบลกุดนกเป้า อำเภอปากเพรียว จังหวัดสระบุรี เมื่อมีอายุครบบวช ท่านได้อุปสมบทที่วัดแคนอก ตำบลบางกระสอ อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี โดยมีหลวงพ่อแดงเจ้าอาวาสวัดแคนอก เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่าอุตตโม แปลว่าสูงสุด ต่อมาได้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อศึกษาภาษาบาลีมูลกัจจายที่วัดสะเกตและไปต่อที่วัดสามปลื้มหรือวัดจักรวรรดิราชาวาส ที่วัดสามปลื้มนี้เองที่ท่านได้ฝากตัวศึกษาสมถวิปัสสนากรรมฐานและวิชาไสยเวทกับพระพุทธจารย์มาพระเถราจารย์ชื่อดังในสมัยนั้นจนมีความเชี่ยวชาญในหลายด้าน จากนั้นท่านได้ออกจาริกธุดงค์เพื่อฝึกพลังจิตให้แก่กล้า โดยท่านได้มุ่งหน้าไปที่จังหวัดสมุทรปราการเป็นแห่งแรกและได้ฝากตัวเรียนวิชาไสยเวทกับหลวงพ่อปานวัดมงคลโคทาวาสหรือวัดบางเฮียตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการแล้วจึงได้เดินธุดงค์ไปทางจังหวัดนครปฐมฝากตัวเรียนวิชาไสยเวทกับหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกตำบลมาบแคอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมจนเจนจบแบบรู้แจ้ง ขณะเดียวกันหลวงพ่อทาได้แนะนำให้ท่านไปเรียนวิชาไสยเวทเพิ่มเติมกับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ตำบลห้วยจระเข้อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมก็ได้ความรู้มาอีกสายหนึ่งจึงนับได้ว่าหลวงพ่อแป้นเป็นศิษย์ผู้มีความรู้ด้านไสยเวทจากพระคณาจารย์ชื่อดังหลายท่านด้วยกัน ต่อมาท่านได้ตั้งใจจะจาริกธุดงค์ไปทางภาคเหนือแต่ด้วยชะตาลิขิตขณะที่ท่านได้มาปรากฏอยู่แถบตำบลเสาธงอำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยาชาวบ้านในย่านนี้เห็นปฏิปทาของท่านแล้วเกิดความศรัทธาเลื่อมใส จึงนิมนต์ให้ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดเสาธงใหม่ ซึ่งขณะนั้นเจ้าอาวาสวัดนี้ได้มรณภาพลงหลวงพ่อแป้นจึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดเสาธงใหม่ นับเป็นเจ้าอาวาสรูปที่สามของวัดนี้ และได้รับการแต่งตั้งจากคณะสงฆ์ให้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ในเวลาต่อมา หลวงพ่อแป้นเป็นพระคณาจารย์ที่มุ่งเน้นการปฏิบัติสมถวิปัสสนากรรมฐานมีพลังจิตที่แก่กล้าเชื่อกันว่าท่านได้สำเร็จอภิญญาสมาบัติสามารถแสดงฤทธิ์ต่างๆให้เป็นที่ประจักษ์ได้เช่นวาจาสิทธิ์ล่องหนกำลังกายล่นระยะทางเดินข้ามแม่น้ำได้เป็นต้น และเป็นผู้ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาการสร้างหุ่นพยนต์อันดับหนึ่งของเมืองไทยจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าในสมัยนั้นด้วย นอกจากนี้หลวงพ่อแป้นยังเป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วตำบลนครชัยศรีอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม โดยท่านทั้งสองมีการแลกเปลี่ยนวิชาไสยเวทและไปมาหาสู่กันเป็นประจำ พระคณาจารย์อีกรูปหนึ่งที่เป็นสหธรรมิกกับหลวงพ่อแป้นคือหลวงพ่อฤทธิเทวะวัดฤทธิสิริราชเจริญธรรมหรือวัดบ้านสวนตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย ผู้เป็นศิษย์ของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังโคสิตาราม ซึ่งหลวงพ่อฤทธิ์รูปนี้เป็นผู้สำเร็จวิชาเล่นแร่แปรธาตุสามารถแปลงโลหะธรรมดาให้กลายเป็นทองคำได้ และท่านยังเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวอีกด้วย ในด้านวัตถุมงคล หลวงพ่อแป้นได้จัดสร้างไว้หลายประเภท แต่มีจำนวนไม่มากนัก เช่น เหรียญหล่อรูปเหมือนตัวท่าน หลังยันอุมะ เหรียญหล่อรูปพระพุทธ หลังยันอุมิ และหลังรูปแพะ ตามปีที่ท่านเกิดปีมะแม เหรียญหล่อรูปพระพุทธของหลวงพ่อแป้น มีลักษณะคล้ายกับเหรียญหล่อรูปพระพุทธรุ่นสองของหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก ผู้เป็นอาจารย์ของท่าน นอกจากนี้ยังมีรูปถ่ายอัดกระจก ล็อกเก็ต พระปิดตาเนื้อเมฆพัด และเครื่องรางในรูปแบบต่างๆ เช่น แหวนหล่อรูปแพะ ผ้าประเจียด ตะกรุด เขี้ยวเสือแกะ เป็นต้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อแป้น มีพุทธคุณเด่นทางแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และสามารถคุ้มครองปกป้องภัยอันตรายต่างๆได้เป็นอย่างดี แล้วแต่จะอธิษฐานเอา หลวงพ่อแป้นอยู่เป็นร่มโพล่มไทรของศิษยานุศิษย์จนล่วงเข้าสู่วัยชรา และได้มรณภาพลงด้วยอาการสงบ เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด รวมสิริอายุได้ แปดสิบเก้า ปี ต่อมาทางวัดได้จัดสร้างรูปหล่อเท่าองค์จริงของท่านขึ้นไว้ภายในวัด ซึ่งมีพุทธศาสนิกชนและผู้ที่เคารพนับถือท่านต่างมากราบไหว้ขอพรกันเป็นประจำ โดยสิ่งที่มักจะมีผู้นำมาถวายและแก้บนกันนั้น คือแกงขี้เหล็ก เนื่องจากสมัยที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ท่านชอบฉันแกงขี้เหล็กนั่นเอง หลวงพ่อแป้น เกจิดังแห่งวัดเสาธงใหม่ อยุธยา กราบสาธุ สามแพร่ง Channel